อืม
หวานจึง
หวานเจี๊ยบหวานเจ๋า
หวานเจี๊ยบหวานฉ่ำ
อันนี้คืออะไรก่อนอันนี้คืออะไรคะ
คือยกการยกโคลนผมค่ะ
ยกโคนผมไงคะ
เดี๋ยวเราเวลา
อ๋อ
หนูผมดอก
เราฟาร่าอย่างเงี้ยค่ะ
ฟาร่าปีโป่งใช่ไหมคะ
อ่ามันจะได้ปัว
นี่เราจะคุยกันแบบไม่รอคนดูเลยใช่ไหมคะ
เราไม่จำเป็นต้องรอใครแม่เพราะว่าเราเป็นแบบ
เป็นคนสวย
อ่
เป็นคนสวยคนดัง
ใช่ไหม
า
จะให้แชร์ไหม
เราจะไม่ต้อง
เพจไปไหม
ก็บอกแชร์ก็ได้บอกพรุ่งนี้คอยดูแพรรี่นะคะ
ทุกคนค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่บ้านแม่มาดามแพมค่ะ นะคะดิฉันเหมือนรู้สึกว่าดิฉันถูกลากมาแกง นะคะ
ไม่ได้ลากมาแกงลากมาแบบว่าเธอต้องลากไปกินในน้ำ
แม่หนูไม่ใช่เฮี้ยนะแม่
แล้วดู แต่งอย่างไรให้เป็นมาดามแพมแต่งแพรรี่ให้เป็นมาดามแพม
ขอบคุณมาดามแพมที่แต่งดิฉันให้เป็นมาดามแพม
แพมที่แต่ง มาดามแพม <laughs> ต้องขึ้นแฮชแท็กนี้นะ
แม่
ต้องขึ้นทวิตเตอร์นะเนี่ยกายเดี๋ยวไดผมนะไดผมน้องให้ตึงๆเลยนะแล้วก็ยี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 ให้
อืม อืม
ได้เลยค่ะแม่
ผมโคนเลยนะถ้าผมไม่พองเท่ากูมึงห้ามหยุด
อืม
โอเค
บอกว่าดิฉันจะเอาดิฉันมาขายสวยเธอ
ก็ขายสวยสิ
แล้วเธอดูฉันใส่ชุดเหลืองส้มนะคะ
แล้วซ่อมพอสอตรงไหนซ่อมพอสอตรงไหนเกาหลีชัดๆเอาตรงไหนไม่เกาหลี
เออ
โอเค
พูด
อยากให้ผมยาวแบบเร่งด่วนกินไลโอไปเลยค่ะ
ไลโอต้องเข้าแล้วหนึ่ง
ต้องกินนะ
คือ
พี่หนุ่มคะพี่หนุ่มต้องเข้าแล้ว
คะ
อันเนี้ยแม่
หนึ่ง ฮะ
ดิฉันรู้สึกเหมือนว่ามันคือแบบสังกุงห้องเครื่องอ่ะ
อ่
อ๋อ
เออถ้า
า
ใส่ชุดฮันบกนี่คือได้เลยนะ
ชุดนั้นเอาไหม
เออ
ไม่เอา
มีนะ <laughs> มีนะ กูจัดให้ได้นะลูกนะ
แม่
โอนานาโ
คือ
โอ้
โอ้
อนานา
นั่น <laughs> นะคะสาวๆท่านไหนที่ดูอยู่เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยว
เออ หม่ อมฉันกำลังเตรียมเครื่องเสวยที่ดีที่สุดสำหรับฝ่าบาทเพคะ
เป็นนางห้องเครื่องต้องใช้ลิ้นให้ได้ประโยชน์
ห้องเครื่อง ทำอะไรคะใช้ลิ้นทำไมคะ
ชิมค่ะ
อ๋อจิมอาหารโอเค
ชิมอาหารนะคะอยู่ในห้องเครื่องต้องใช้ลิ้นนะคะแบบแดดจังกึม
อ๋อ
ข้อสอบก่อนลิ้นยาวเปล่า
หนูเป็นคนที่คิดลึกด้วยแม่
จริงเหรอถ้างั้นเดี๋ยวกูเอาเปียคาดที่เป็นจังกึมสูงสุดเลยนะ
ไม่เอาอย่าค่ะแม่อย่าค่ะ
ฮะ เหรอคะ
มอบดาว500ดวง
โอ
ขอบคุ้ณค่ะ
ยได้แล้วดาว 500ดวงนะคะ
ดิฉันไม่ต้องการอะไรแล้วค่ะดิฉันได้ค่าตัวนี้ฉันพอแล้ว
นี่กูไม่ได้ให้มาฟรีนะกูจ้างมานะกูจ้างมานะ ดูด้วย
จริงๆเห็นเธอทุกคนเห็นแม่มาดามแพมแบบว่าในคลิปในนู้นน่ะก็จะคิดว่าแกเป็นคนไม่ดีแกเป็นคนปากจัดแต่ตัวจริงแกก็เป็นอย่างนั้นแหละเธอ
เยี่ย <laughs> เยี่ย มึงคิดถูกแล้ว
ไม่ใช่พูดเล่นตัวจริงน่ารักตัวจริงน่ารักมาก
มึงคิดถูกแล้ว อย่าตอแหล
เอาจริงๆแม่
<laughs>
ชมก็ไม่ดีตัวเล็กด้วยตัวเล็กมาก
ตัวเล็ก ตัวเล็กละมุนนีเพราะอะไรแดกปีโรนี่
ตัวเล็กมาก ละมุนี ค่ะ
อาจจะให้อ่านเมื่อไหร่ก็บอกนะ
นะคะ
ผัวชีหล่อมาก
คุณนี้โผล่หัวไปให้เขาดูสิ
เอา
เนี่ยตอนเนี้ยกูจะโดนแพรรี่แย่งผัวแล้วเนี่ย
เธอ เออ
เออ น่ะเป็นไงล่ะ
สะบัด
ลืมของเก่าไปเลยนะเนี่ยลืมของเก่าไปเลยนะเนี่ย
ปกสะบัด
นะคะปกติไม่ค่อยให้ดูกระจกนะคะอีดอกนี่ไลฟ์สดเลยค่ะเป็นไงล่ะมึงปกติกูไม่ให้คนแต่งหน้าดูกระจกนะคะเพราะมันจะเรื่องมาก
ดูกระจก ดูกระจกทุก5 นาที
ดูกระจกทุก5 นาทีสวยไม่ไหว
แต่งออก
ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองใช่ไหมแม่
แต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเข้มไม่ต้องกลัวเข้มอีดอกเดินลุยฝนเดี๋ยวสักพักมึงก็
อ๋อโอเค
ไม่เหลือแต่ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าอุ้ยตายแล้วเข้มจังเลยมึงเอาปี๊บคลุมหัวไว้ลูก
โอเค
เพราะอะไรเหมือนไก่อบโอ่งอ่ะมันจะโดนความร้อนแล้วมันจะซึมเข้าหน้าเร็วขึ้น
แม่ แม่
<laughs> นี่เรื่องจริง
โอเคโอเคโอเค
ลูกเพจถามว่าจะเสร็จก่อนทำวัดเย็นไหม
แม่แม่คะ
อีสัตว์มึงจะให้กูเจอจงกรมเหรอ
แม่คะ ขอก่อน6:30นะคะดิฉันมีทำวัดเย็นค่ะ
โอเคค่ะ ดิฉันขอบิณฑบาตนะคะสักครู่หนึ่งค่ะนะคะเนี่ยพอทาซิดไปเนี่ยก็จะดูเหมือนกับว่าอยู่ในน้ำมาหลายวันแล้ว
อ่า
นะคะลากไก่ไปกินในน้ำ <laughs> เราก็ต้องทาสีแบบว่าให้มีสีสันนิดนึงนะคะ
มีคนบอกว่าขออนุญาตไปใส่แพมเพิร์สก่อนนะคะ
<laughs> ไม่กล้าลุกไปเยี่ยวเหรอคะ
เยี่ยว เยี่ยวเยี่ยวเล่น อีหอกมึงนึกสภาพกู
นึก <laughs> เดี๋ยวน้อง
แม่เดี๋ยวรถ
อย่าเพิ่งแก่โลหลุดแล้วหนึ่ง
โอ้ย
ไหนบอกไลโอใช้แล้วผมไม่ร่วง
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
ไล่
ไลโอใช้แล้วผมไม่ร่วงไม่จริงเอาม้วนใหม่ม้วนใหม่ม้วนใหม่
ลากผมสู้ชีวิตมากแต่เขาเรียกอะไรนะตอนนี้
เออ แต่โลบนผมสู้กลับ
แต่โลสู้กลับ
โลสู้กลับนะคะ
ลากผมก็เอาไม่อยู่แล้วมึง
เออ
อยู่เงียบๆให้กูทาปากแป๊บหนึ่งอีดอก
อ่า
นะคะตอนนี้เนี่ยเรา
ทับ ทาปากอย่างไรให้เหมือนคุณสุมาณี
สวยแบบไฮโซหมื่นล้าน
อ่า
ขอลุกคุณแม่สุมณีคุณนักเกษมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
กูจะเอาไว้ถึงคางเลยค่ะ <laughs> กูจะเอาไว้ถึงคางเลยนะคะ
โอ๊ยเหนื่อย
เป็นการแต่ง
เรานั่งตรงนี้ก็เหนื่อยแล้ว FC ทางบ้านจะไม่เหนื่อยได้ยังไงคะ
เดี๋ยว
เป็นการแต่งหน้า
อีดอกกูปากสั่นหมดแล้วเนี่ย
เป็นการแต่งหน้าที่กูเหนื่อยที่สุดเท่าที่กูเคย ไม่มีรายการไหนที่กูไปออกที่กูจะแบบ
โอ้ยแพรรี่เอ้ย
ดิฉันขอลาพระประธานในบท1 วันนะคะ ดิฉันรู้สึกว่าวันนี้ทำวัดเย็นไม่ทันแน่ค่ะ
ไม่ทันค่ะเอาหุบปากก็ทำปาก
อ่า มีคนบอกว่าทาฟันโอน200ค่ะ
แม่
น้องคะน้องบอกว่าไปออกรายการจะเชิญแม่จ้างแม่ไปแต่งหน้า
เออ
รายการออกบ่ายโมงไม่ต้อง รอแม่แต่ตี 1คะ
เออ
ไม่แต่งคืนนี้พรุ่งนี้ออกรายการเลย
ออกรายการเลย
พอดีเสร็จพอดี
ไม่ต้องนอนนะมึงนั่งหลับค่ะโยก แต่งหน้าเสร็จแล้วนั่งหลับ
นั่งหลับไปเลยสิคะ สวยๆหวานๆ
อ่า แก๊งนี้หาเยี่ยวราดมากแม่
กูว่าครั้งนี้ครั้งเดียวแหละที่เราจะได้เจอแพร
อืม
แม่ต้องมาอีก
รี่
อ่า
อ๋อเพราะว่านางจะเทฉันแล้วเพราะเราแกงนางหนักมาก
ไม่เท แม่เคมีเราตรงกัน
อ่า
ไม่กูบอกอย่างนี้มึงดูปากกูก่อนสิหยก
อ่า
อารมณ์เจาะไว้น่ะ
ยิ้ม อารมณ์เจาะไว้นะคะ
ตอนนี้นะคะถึงวิธีทาปากนะคะให้ทำปากแบบอารมณ์เจาะนะคะ
แฟนเพจบอกจือปากไว้ค่ะแม่จือปากไว้
อย่าเจอสิอีเหี้ยกูตัดขอบปากไม่ได้เลยเนี่ย
<laughs> โอเคต้องอารมณ์อย่างเดียวใช่ไหม
ฮะ ต้องอารมณ์เจาะอย่างเดียว
ฉันรู้สึกว่าฉันตัดสินใจถูกมาก
ว่า
ว่า
ตอนที่แพรรี่ยังบวชอยู่เธอบอกเธออยากไปหาแล้วฉันห้ามเธอฉันเบรกเธอฉันตัดสินใจถูก
อ่า
มึง
แล้ว
ใช่ไงก็
ถ้ามึงนึกสภาพมาดามแพมไปพบกูตอนเป็นพระ มึงได้แต่งหน้ากูอยู่ที่ลานเจดีย์แน่นอน หลวงพี่คะ
หลวงพี่คะ
ไหนๆก็มาแล้วขอแต่งหน้าให้หนึ่งแมตช
ขอแต่งหน้าให้หนึ่งแมทนะคะ
์เลย
นะคะแต่งหน้าไปอย่างไรให้เหมือนโยมอุปถาก
มีคนบอกว่าไปเปลี่ยนกางเกงในแล้วล่าสุดหัวเราะจนฉี่ริด
ฮะ ใช่ไหมก็สวยๆหวานๆ
อื ม
อ่า
เนี่ย เดี๋ยววันหลังเชิญพี่สมปองมาด้วยไหมล่ะ
แต่งหน้าให้แกไหมลุคแบบพี่ขาวเป็น
ลุกแบบ
พรีเวดดิ้งเหรอ
พี่ขาว อืม
พรีเวดดิ้ง
<laughs> คู่จิ้นชูใจ
คู่จิ้นชูใจนะคะไม่พี่ อะไรนะ พี่ เมื่อกี้
สม
พี่สมอ่ะเขาแบบว่าไม่ใช่สเปคอย่างนี้หรอก
อ่า
นู่นเขา
ต้องพี่ตีใช่ไหม
สเปคอีกแบบนึงและตอนนี้ขนตาอยู่ไหนรู้ปะ
อยู่ไหนคะ อยู่ที่ปลายผม
<laughs> ก็ไม่ติด
ขนตาอยู่ที่ปลายผมกูอีกแล้วไม่ได้ติด่ตาแพรรี่นะคะ
แม
ลิปสีสวยมากค่ะ
สีส้มอมผู้ชายนะคะ
สีปากสวยมากนี
แม่ถ้าหนู่ไม่ล้างปากแล้วหนูไปอมมันจะติดไหม
อ่า
ถวายบัวไม่ติดค่ะ
อ่า
ฮะ
<laughs> มั่นใจเหรอ
ศัพท์ของพระ
โอเค
อ่
ไงถวายบัว
ถวายบัว
า
ชัด
มั่นใจเหรอด้วยนะ
มั่นใจเหรอถ้าเกิดว่าของเขาเป็นสีชมพูแล้วเปลี่ยนสีก็ว่าไปอย่างหนึ่ง
เออ ผู้ชายบอกมึงไปล้างปาก
แม่ลีน่าเขาบอกมา
อ่ะ
อ่ะ
เลิกเยี่ยนก่อนโรคระบาดแม่ลีน่าบอกอย่างนี้
เลิกเรียนก่อน
มันไม่มีหรอกความรักมันมีแต่ความเงี่ยน
อ่า
เห็นปะวันนี้กูจะทาปากเสร็จไหมล่ะ แป๊บหนึ่ง
อ่า แต่งระดับเทพเทพอะไรคะ
เทพโพงามค่ะ หัวตรงผมได้เลยค่ะอีดอกเทพโพงาม
เหมือน เทพโพงามค่ะคังคู่ใบก็คังคู่ใบเถอะอีดอกเป็นเทพโพงามไปแล้วค่ะวันนี้ ถามว่าเหมือนเพราะอะไรทรงผม
อ่า
ให้เกียรติลิปสติกกูด้วยค่ะ หวานขนาดนี้
สวยจังเลยค่ะ
อันนี้ชมเป็นมารยาทหรือชมจากใจคะ
อ่า
ถามก่อน
<laughs> ชมเป็นมารยาทหรือว่าชมจากใจคะ
ค่ะต้องถามนะคะว่าชมเป็นมารยาทหรือชมจากใจเพราะว่าดิฉันเนี่ย
เออ เออ เฮ้ยแต่สวยจริงนะมึง
ก็สวยสิถ้าไม่
เออ
แม่
สวยแต่ฮะ
อีนี่ชั่วมาก
ว่าอ่านให้กูฟังด้วยกูมองไม่เห็น
อยากได้สีแดงโทนเป็นสุนัขชิวาว่า อีชั่ว
อีชาชั่ว
อีชาชั่ว เมนหมาก็มา อีดอก
โทนแดงเลือดเมนสุนัขชิวาว่า
มึง
แดงไหน
อีเปรต
แดงเมนหมา
มันมีของเปรียบเทียบมากมายมึงบอกว่าแดงกุหลาบแดงอะไรมึงก็ว่าไป
เอาชีวาว่าเลย
มึงคิดได้ยังไง มึงคิดได้ยังไงสีแดงเหมือนเมนชิวาว่า
ไม่ได้กูก็งงตรงไหนรู้ปะงงตรงที่ว่าอีดอก ต้องระบุสายพันธุ์ด้วยนะ ต้องระบุสายพันธุ์ด้วยเอาชีวาว่า
แถวบ้านมีแต่วัด
ไม่ได้มีแต่วัดค่ะ
คน
ไม่มีแต่ไม่ถึงพัน
ขอยี่ห้อลิปหน่อยค่ะ
ไม่บอกค่ะไม่ใช่สปอนเซอร์
อ่า
คนบ้าอะไรสังเกตเมนหมา
ใช่ไหม
เดี๋ยวลงครับ
เออ
อะไรนะคะคุณวิทย์
อ๋อหาแมว
แต่งหน้าเหมือนมาดามแพมเลยนะคะ
เอาก็แต่งมาแต่งยังไงให้เป็นมาดามแพมล่ะ
แต่งแล้วสวยเหมือนมาดามแพมก็สวยนะ
ดูผัวเขาก่อนนะจ๊ะ
ได้ถ้าแต่งแล้วได้ผัวแบบนี้กูก็แต่งละค่ะ
เหนื่อยมานักแล้วเหนื่อยมานักตอนนัก
โอเค
ยอมเหนื่อยอีกหน่อย
ติดตามอยู่นะคะจากมุกดาหาร
แม่ทำยังไงให้ผัวลงเอาดูดิ how to เดี๋ยวเผื่อคนดู
ไม่หรอกก็คือเราทำช่องเราเป็นที่รักของทุกคนแล้วเขาก็จะปลาบปลื้มใจในตัวเราแล้วเขาจะภูมิใจในตัวเรา
ถ้าคนจะรักเรายังไงเขาก็รักเราใช่ไหมแม่
ยืนอยู่เฉยๆเขาก็รักไม่ว่าจะโก้งโค้งหรือว่านั่งเทียน
โอ้ แล้วแม่ไปยืนอยู่ตรงไหนอะแม่จะแถวคลองหลอดหรือแม่ไปเดิน
ไม
ยืนอ่ยู่กลางถนน
สวนลุม รถชนตายหา
แม่เพลงเขาไม่ได้ร้องอย่างนี้ เขามีแต่สู้ลมฟันฝ่า
ยืนอยู่ อ๋อสู้ลมไฟฟ้าเลยยืนอยู่กลางถนน
อยู่บนถนนรถชน
รถชนตายหา ใจที่มันอ่อนล้าแทบยืนไม่อยู่ เดินต่อไปคงล้ม มันหมดแรงจะสู
หลบ้ลิขสิทธิ์สุดฤทธิ์เลยมึง
ที่จริงร้องเพราะนะที่จริงร้องเพราะแต่จะมาโทนนี้
จริงเหรอคะ
อ่า
เปิดประตูให้ฉันหน่อยได้ไหมอีดอกแต่มันเปิดมาแล้วไม้หน้าสามตีกู
อ่า
ก็ต้องมูกันบ้างอะไรบ้าง
พี่ชายร้องอ่ะพี่เอเขายังซื้อลิขสิทธิ์ให้แต่ถ้าแม่ร้องคงไม่ซื้อให้หรอก
อ่า
อีดอกเดี๋ยวนะกูจะได้ร้องเพลงตั๊กแตนชลดาเกิน9 คำ 8 คำแล้วใช่ไหม
อ่า
ใช่
ฟ้าสั่งให้ฉั
อ่า
น รักคนที่มีเจ้าของ
เดี๋ยวพี่เอโทรมาเก็บลิขสิทธิ์แ
อ่า
โอ้ยพี่แม่อย่าร้องดีขนาดนี้เดี๋ยวไลฟ์มันขิดติดลิขสิทธิ์
<laughs>
<laughs> แม่ร้องหลบหน่อยหลบเสียงหน่อย
หยอก หลบเสียงหน่อย
เออ
ใช่มาดามแพมเขามีจุดแข็งนะคะ
อะไรตรงไหนแข็งจ๊ะ
เขาชอบร้องเพลงแต่จุดอ่อนก็คือข้างบ้านไม่ค่อยชอบ
อืม
<laughs> จุดแข็งคือร้องเพลงได้นะคะ
เออ
ร้องเพลงได้ทำทุกอย่างได้จุดอ่อน
จุดอ่อนคือฟังไม่ได้
ฟังไม่ได้ค่ะแม่เพลินพิษเนี่ยบอก
เออ
ค่ะ
ไว้ตอนประกวดนางงามแม่เพลินพิษบอกว่าหนูเอาดีทางประกวดเธอลูกอย่าเอาดีทางนักร้อง
ว่า
อ่า
เลย <laughs>
คุณอันนาบอกว่าคุณคือนักร้องเสียงเพี้ยนครับ
<laughs> มึงคิดถูกแล้วค่ะ
อืม
เออ
ดูสิหวานไม่ไหวเดี๋ยวขอดันหนังตาให้ขึ้นก่อนนะ
ร้องยังไงให้ลิขสิทธิ์จับไม่ได้
อ่ะแล้วมึงคิดว่าจับอะไรได้ล่ะจับกูได้สักที่ไหนล่ะ
อ่า
อุ้ยตายแล้วสวยหวานมาก
มีคนบอกว่าหญิงแพรตาสวยอยู่แล้วพอติดขนตาให้ตาหวานมาก
เดี๋ยวคุณวิทย์ถ่ายให้กูหน่อย
อ่ะได้ สามสองหนึ่ง
ระหว่างเราแต่งหน้านะคะเราก็ไลฟ์สดไปด้วย
ค่ะแม่
แล้วมีคนมาบอกว่าเนี่ยแพรรี่เป็นคนตาสวยอยู่แล้ว
อืมตาสวยแม่
ยิ่งแต่งก็ยิ่งสวย
ค่ะ
สรุปไม่ให้เครดิตกูเลยใช่ไหมอีสัตว์กูไม่ได้แต่งสวยเลยใช่ไหมเพราะมึงตาสวยอยู่แล้ว
<laughs> ไม่ แม่ช่วยได้เยอะเลยตาสวยต่อให้มันไม่ได้แบบ
เหรอ
แบบมัดคาลงคาร่าแล้วก็
ตาเตอ
ขนตาไม่ได้ขนตามันก็ไม่ได้ไหมแม่
ให้เครดิตกูนิดนึงสงสารกูเถอะอีสัตว์
เออ <laughs> อันนี้คือบอกคนดูเหรอคะ
บอกมึงนั่นแหละ
โอเค
<laughs> บอกคนดูค่ะบอกคนดู
เออแม่ต้องโป๊ะปะอย่างนี้แม่ต้องโป๊ะปะอย่างนี้เออ
โปไปอย่างนี้นะคะบอกคนดูนะคะ
อย่างนี้เลยโอเค
นี่ทา glitter ให้น้องเขาหน่อยตาจะได้วิงวิงนะคะ
เออ มึงเอ้ยแค่เฉพาะแค่รอบดวงตากูใช้เวลา3 ชั่วโมงอะ
อ่า
ไม่ก็แต่ง คือนึกออกว่าถ้าเกิดว่าคนสวยเราก็แต่งเร็ว
<laughs> นี่คือโชว์
<laughs> ไม่งานละเอียดงานละเอียด
มึงหมายความว่าไงถ้าคนสวยแต่งเร็วแล้วกูแต่งมา3 ชั่วโมง
ไม่ก็เราก็ใช้ความประณ
อืมี
ตงานละเอียดงานละเมียด
อ่า
ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรต้องเข้าแล้วหนึ่ง
สวยสวยแบบนะสวยแบบพิพิธภัณฑ์
สวยพิพิธภัณฑ์ต้อง
อ่า
เออ
เข้าแล้วหนึ่งนะคะใส่ shimmer
สวยแบบโอท็อป
ใช
สวยแบบโอ่ท็อปนะคะของดีจากจังหวัดระยองเอ้ยไม่ใช่จันทบุรีอ่ะสวยมาก
ค่ะ อ่า
โอ
มีคนบอกว่าสวยโดดมากค่ะโดดอะไรคะ
้ โดดตึกไปเลยค่ะ
โดดตึก
<laughs> โดดตึกไปเลยค่ะมึง
สวยโดดเท่ากับโดดตึกเออ
โดดตึกละหนึ่งนะคะสวย
อ่
ครับ
กระโด
า
ด นะ ทาปากหวานแล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์กันเดี๋ยวเราจะให้น้องไปเปลี่ยนผ้าแล้วก็ทำผมเราจะคลายโรแล้ว
งั้นไม่ถ่ายแล้วนะถ่ายทีตอนเสร็จแล้วนะ
ฉันจะเปลี่ยนเป็นชุดราตรีแล้วนะคะ
ใช่
ลาตีหรือลาบวช
ซึ่ง ลาตายไปเลยได้ไหม
<laughs>
ลาบวชจะมาแต่งกันมาขนาดนี้แล้วคะ
ใช่ไหม
ใช
ซ่อมไห่นคะ
ชุดนาคต้องเข้าแล้วค่ะ
<laughs>
ก็จะแต่งหน้าอย่างนี้ไปบวชอุปชาวัดไหนจะรับคะเนี่ย
อ้าว
อุปชาบอกว่ามึงไปล้างหน้าก่อนค่ะ
ท่อง เอาไปล้างหน้าก่อนใช่แล้ว
สีกาคะไปนู้นเลยค่ะสำนักแม่ชีอยู่หลังวัดค่ะ
<laughs> ห่มขาวแทนนะคะลูก
ไปขอขาวด้วยค่ะ
โอ้ยพอใส่สีส้มแล้วปากสว่างขึ้นเยอะ
เอ
ก็จะมีจุดเด่นขึ้น
จุดเด่นคือปากสว่าง
ใช
ปากสว่า
จุด่อ่อนล่ะคะ
งค่ะ จุดอ่อนคือปากหมาค่ะ
หมาค่ะ
แกงกันสุดจริงๆพี่มดดำคะถ้าพี่มดดำดูคลิปนี้เนี่ยพี่มดดำต้องขนลุกแน่เลยค่ะกัดแรงกว่าพี่มดดำอีกค่ะ
แบตจะหมดแล้วค่ะนี่คนไม่รู้
แบตจะหมดแล้วค่ะ ฮะ
ลูกเพจ
แบตมึงหรือแบตกู
แบตคนดู
อ๋อแบตคนดูช่างหัวมึงสิคะมึงก็ใส่เสียบสายชาร์จไปเลยค่ะ
แต่งวันนี้เพื่อใช้ไลฟ์พรุ่งนี้ใช่เปล่าคะ
ใช่ค่ะ คุณวิทย์ว่าอะไร
เปล่าเปล่า
กูหาไฮไลท์อยู่
รอดูผมทรงบ๊อบเท
<laughs> เทไปไหนละมึงแต่งหน้าเป็นมาดามแพม
สวยตะโกนมากแม่ตะโกนว่า
อีสัตว์
แม่
ฮะ แม่นี่ลูกเองใช่ไหม
โอเคแม่นี่ลูกเองแม่นี่หนูเองใจเย็นค่ะ
โอเค ใจเย็นนะคะเดี๋ยวดูนะไฮไลท์อยู่ไหนอะกายหยิบให้แม่หน่อยสิ
อุ้ย มีพระเข้ามาด้วยค่ะแล้วบอกว่าทิศไพรวัลย์
หลวงพี่คะไลฟ์นี้ไม่เหมาะกับสงฆ์ค่ะเชิญหลวงพี่ออกไปทำวัดเย็นค่ะ
หลวงพี่ค่ะ
หลวงพี่เห็นดิฉันหลวงพี่กระสันอยากสึกเข้ามาขึ้นมาหลวงพี่จะยุ่ง
อ่า อ่
เห็น
นี่เดี๋ยวอีกายไปหยิบให้กูก่อนหยุดอ่าน
า ว่า
ไปหยิบกล่องอย่างนี้
หลวงพี่เห็นความสวยดิฉันเดี๋ยวอยากสึกขึ้นมาจะยุ่งนะคะ
ที่ไหน
ไอเนี่ยอยู่ใต้โต๊ะเนี่ยใต้กระเป๋าหลุยเนี่ยหลวงพี่หิวแล้วหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวแต่งตรงนี้นิดนึง เก็บรายละเอียดนะคะใส่ไฮไลท์ให้มีจุดเด่น
อ่า
ไฮไลท์นานเนียของแม่ลูก อยู่ไหน วันนั้นน่ะอีผู้ช่วยจุ๊บไปหรือเปล่าหรือว่าอีคนนั่นแหละ
อ่า
กูกลัวโดนจุ๊บไงโอ้ยิ้ม
ใช
นี่
่
หวานสวย
ยังมีคนชมฝีมือมาดามสุดยอดอยู่แล้ว
ไฮไลท์หนังปลาฉลามมาแล้วค่ะ
<laughs> คืออะไรคะ
ไฮไลท์หนังปลาเงายิ่งกว่าหนังปลาทูไง
เนี่ยมีคนบอกว่าฝีมือตะโกนมาก
อ่าตะโกน
ตะโกน
ตอน
ว่า
ด่าว่า
ว่าอีดอก <laughs> สวยตะโกนเลยค่ะแพรรี
ตะโก่นว่าไฟไหม้
ไฟไหม้แล้วนะ ไฟไหม้ อุ้ยหวานมาก
หวานมา กสวยมาก
เก็บไว้ไปเป็นกรรมการมิสแกรนด์นะ
เออเลิศ
แม่ถ้าหนูไปเป็นมิสแกรนด์หนูอยากได้หน้าแบบนี้เลย
ใช
ทำยังไงหนูจะไปหาช่างที่ไหนแต่งอย่างนี้ได้เนี่ย
่
ไม่อุ้ยชิบหายพูดมากเกิน
ทำไมแม่
กูทาเลอะเลย
เออ
<laughs> ไม่จะหาช่างแบบไหนใช่ปะ มึงก็ขับรถมานี่แล้วค่อยกลับไปจันทบุรี
เออเลิศมึง <laughs> เลิศแล้วพี่แป้งมึง
<laughs>
เออขับรถมานี่แต่งหน้าแล้วก็กลับไปเป็นมิสแกรนด์ที่จันทร์
อ่า
เนี่ยกูแนะนำดีแล้วล่ะลูกสาวฉันทำให้ได้
อ่า
ละมุนนีฉ่ำจึง
เขาบอกว่าแพรรี่จันทบุรีขอเสียงหน่อยค่ะขอเสียงหน่อย
อ๋อ แต่พี่มีทางออกที่ดีกว่านั้นนะ
ยังไงเอ่ย
ทำไม
ก็วันที่1ที่2เราก็จะทำบุญบ้านพอดีเราก็เชิญมาดามแพมไปงานบุญบ้านเรา
อ่
แล้วก็ห
อีสัตว์
า
ลอกไป
ก็ใส่ซองอีก กูมีแต่เสียกับเสีย
แล้วก็หลอกไปใช่ก็หลอกไป
ถูกต้องค่ะ
กูมีแต่เสียกับ
แล้วตอนเย็นก็แต่งหน้า
เออ
เสีย
ให้เรา
ไปเลยวันที่1
นะคะมึงคิดว่ากูว่างเหรอคะ <laughs> ตอนนี้เนี่ยเคลียร์คิวมานะคะแพรรี่เนี่ยจองตัวยากกว่ากูอีกกูต้องไป
ว่างไหมคะ <laughs>
cancel งานนะคะเพื่อแพรรี่นะคะ
ขอบคุณแม่มากที่ให้เกียรติหนูจริงรักแม่นะคะ
เหรอคะ
จริงๆเดี๋ยวนี้
อากอดลูก
แม่ลูกผูกจิต
เอามาเอาก่อนเลยก็ไป
ไป ลูกกอดแม่แต่แม่ไม่
แม่แกง
อ่า
ยิ้ม ตำนานใหม่
นึกก่อนไปนะ
มีคนบอกว่าคืนนี้อย่าล้างหน้านะคะ
มึงเก็บไว้อย่างนี้นะ
เอาเสียดายจริงๆนะเอาคือจริงๆถ้าแต่งงานเช้าเนี่ยคืออยู่ทั้งวันเลยทั้งคืนเลย
โอ้อยู่ทั้งวันทั้งคืน
ใช่
ไม่ล้างจริง
เสียดายอ่ะสวยมาก
อยู่ถึงทำบุญ 7 วันเลยค่ะ
ก็
<laughs> อีดอกเน่าก่อนนะคะ
มึง
ฮะ
งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ค่ะไม่ได้งานเก็บอัฐิคนตาย
ก็กูบอกแล้วไงเก็บไปซิลิโคนกูเนี่ยเอาไปบูชาเวลากูตายแล้วอ่ะ
มีคนบอกแคปจอแล้วหนึ่ง
เอาเธอจริงๆฉันบอกเลยนะแม่มาดามก็คือเป็นคนที่ตามฉันตั้งแต่ตอนฉันมีกระแสเป็นพศ
ฮะ
แกล้งฉันตั้งแต่ฉันเป็นพระฉันศึกมาฉันเจอดามม่าอะไรคนที่เคยแบบว่าเป็นแบบเซเลบเป็นเซเลบริตี้แบบคนตามเยอะในเพจหายไปหมดพร้อมกับดราม่า
ค่ะ
ดิฉันซึ่งก็ต้องเข้าใจว่าเวลาคนเราพอขาลงอ่ะใครก็ไม่ได้อยากมา enjoy อะไรแล้ว
ค่ะ
แต่แม่มาดามคือคนเดียวที่ยัง
ที่ยังมาแกงอยู่
มาแกงมาแซวมาอยู่กับเพจดิฉัน
ค่ะ
วันนี้ก็เลยมาฟรีนะคะ
แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรจริงๆนะคะอันนี้คือเรื่องจริง
อืม
นะคะผ่องแผ้วนพคุณผ่องแผ้วนพคุณนะ
เราก็รักลูกสาวแหละ
ค่ะ
ผ่องสิหน้าสวยขนาดนี้
มีคนบอกว่าสวยยัน100 วันเลยค่ะ
<laughs> อีดอกลงเย็นน้องเอา สุริยาหยีบศพ
ถ้าจะอยู่100 วันมึงก็สปอนเซอร์ลงเย็นเข้าเถอะค่ะ
สุริยาหยีบศพเข้าคนหนึ่ง
ลูกเพจนี้ก็ fierce เหมือนกันนะ
ลูกเพจเขาว่าสุดๆแล้วพี่
เยี่ยมาก ลูกเพจเยี่ยได้ใจกูมากเลยค่ะ
เพจเขาสุดๆแล้ว
เดี๋ยวขอกรีดอายไลเนอร์ฉ่ำๆนิดนึงนะคะ
อ่ากรีดให้ถึงใบหูไปเลยค่ะ
fierce กียิ่งกว่านะคะเดี๋ยวคอยดูสิต้องมีคนในกลุ่มจ๊อกๆเอาไปลง
มีคนบอกสะท้อนแสงมากไม่ใช่สังกะสีค่ะ
<laughs> จานดาวเทียมกับอีดอก เอาหลุดอีกแล้ว น้องก็ผมร่วงไลโอ
เอาออกเลยแม่ เอาออกเลยแม่ออกเลยแม่เตรียมใส่วิ
เอาออกก่อนจะ
โอเค
กค่ะเอาออกเลยค่ะ
เตรียมนะคะเตรียมผมค่ะ
นี่เลยโอเค
เราจะลาไปแล้วนะคะทุกคน
เราจะลาแล้วนะคะเราจะลาสิกขาบทค่ะ
reference ผมวันนี้คือแอนนาเสือนะคะ
reference เอ็นนาเสือนะคะอุ้ยตายแล้วยกโคนฉ่ำมากยกโคนละหนึ่งใครที่มีปัญหาหัวล้านเนี่ยอย่าลืม ถม hair shadow หน่อยไหมหรือว่าจะอย่างนี้เลย เอา shading นิดนึง
อันนิดนึง อันนิดนึงนิดนึงนะ
อันนิดหนึ่งนิดหนึ่
นิดนึง เอาหวีผมให้น้องเขาผมกำลังลอนสวยใช่
ง เนี่ยเอานี่ต้องยีต้องยีอย่างนี้ยีอย่างนี้ยีอย่างนี้นะคะแล้วก็จะฝัดีโยกแบบฟา
โยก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  ย
เธอคืนนี้งานตี
บ
5
โยกโยกมึงก็ทักอยู่นั่นเลยอีสัตว์
แม่ไม่คุยกับผัวอย่างนี้เหรอ
อ๋อค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้คุยภาษาเกาหลีอะค่ะ
เออ
มันเป็นความรัก
มันเป็นความรัก
อ๋อ
นี่กู
แม่อันนี้เข้าที่หรือยัง
เข้าที่แล้ว
ขนตาเข้าที่แล้วใช่ไหม
อ่
เวลาข้าง
ไหน
า
นี้ค่ะข้างนี้ เวลาหลับมันจะดูแทง
มันจะดูแทง
ชอบไหมคะ
ค่ะหนึ่งสี่ลืมตาค่ะ
โอเค
เข้าที่ แต่เลอะหีละหนึ่ง
มีคนบอกว่าแม่ขาขอจุดแดงที่หว่างคิ้วหน่อยค่ะ
หลับตาค่ะ
ไม่ใช่เทศกาลกินเจ
<laughs>
เชี่ย
<laughs> อีดอกกูแต่งหน้าเป็นอะไร
หนม
กูไม่
ตอน
เข่ง
ใช่ขนมเข่ง
<laughs> ไม่ใช่เป็นนาจา เดี๋ยวเราไปปิดไลฟ์นะคะ
ไปก่อนนะคะไปใส่วิกก่อนไฮไลท์คือใส่วิกผมยาวใส่ชุด ลาตร
เปลี่ยนชุ
ี
ด
นะคะ
แต่งหน้าให้เหมือนมาดามแพม
เหมือนกันทรงผมเดียวกันตีฟลาโปงโปง
นี่ โทนเดียวกันเลย
นะคะตามฝากติดตามด้วยช่องแม่มาดามแพมพรุ่งนี้นะคะแค่นี้พอสวยๆฉ่ำๆ
ฝากติดตามด้วยนะคะ แม่ลูกผูกจิตนะคะลูกกอดแม่
ไปแล้วค่ะ ทำไมแม่ไม่ยิ้มเลยคะ
แต่แม่ไม่ยิ้มเลย
ไปแล้วค่ะขอบคุณทุกคนที่ดูขอบคุณค่ะ
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย